พี่ครับ ทำไมคนเราต้องเจ็บป่วยด้วยครับ
ทำไมคนเราต้องเจ็บป่วยเหรอ ถ้าเรามองในด้านในด้านของธรรมชาติใช่ไหมครับ ความเจ็บป่วยก็มาจากเอ่อเชื้อโรคหรือว่าฝุ่นหรือว่าการดูแลร่างกายของเราอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเรามองในมุมมองพระคัมภีร์เนี่ย
อืม
มันก็มีเหตุผลอยู่สี่อย่างด้วยกันในการเจ็บป่วยของเรา
อืม
อยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับเหตุผลสี่อย่างด้วยกันที่ทำให้เราเจ็บป่วยนะครับในพระคัมภีร์ เชิญชมนะครับ
สี่เหตุผลหลักของความเจ็บป่วย ในพระคัมภีร์นั้น ความเจ็บป่วยมีสาเหตุมาจากสี่เรื่องนี้เป็นหลัก หนึ่ง ละเมิดกฎธรรมชาติ เมื่อพระเจ้าเนรมิตสร้างจักรวาล พระองค์ทรงตั้งกฎขึ้นมามากมาย ตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากมีสุขภาพแข็งแรง เราต้องรักษาสุขอนามัยที่ดี มีระเบียบในการรับประทานอาหาร และการพักผ่อน และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาด นี่คือกฎของธรรมชาติ ถ้าเราละเมิดกฎธรรมชาติเหล่านี้ เราก็จะมีความเจ็บป่วย ถ้าเราไม่ใส่เสื้อผ้าเพิ่มขึ้น ในสภาพอากาศที่หนาว เราก็จะเป็นหวัดอย่างแน่นอน เราต้องเชื่อฟังกฎแห่งธรรมชาติของพระเจ้า สอง ความบาป โรมบทที่ห้าข้อสิบสองกล่าวว่า เหตุฉะนั้น เช่นเดียวกับที่ความบาปได้เข้ามาในโลก โดยคนผู้เดียว และความตายก็เข้ามาโดยความบาปนั้น ดังนั้นความตายจึงได้ลุกลามไปสู่คนทั้งปวง เพราะว่าคนทั้งปวงล้วนได้ทำบาปอยู่แล้ว แท้จริงแล้ว สาเหตุแรกของความเจ็บป่วยก็คือความบาป เพราะว่ามนุษย์ตกต่ำ ความบาปจึงเข้ามาในโลก จากนั้นความอ่อนแอ ความเจ็บป่วย และความตายก็ตามมา ถ้าเราไม่จัดการกับความบาป ชีวิตของพระเจ้าจะไม่สามารถไหลมาสู่เรา ผลลัพธ์ก็คือ ความอ่อนแอ ความเจ็บป่วย กระทั่งความตาย สาม การโจมตีของซาตาน ในสองโครินธ์บทที่สิบสอง เปาโลได้กล่าวถึงการที่เขาได้ถูกรับขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นสาม และขึ้นไปยังสวนบรมสุขเกษม และเขาได้รับการเปิดเผยที่สูงล้ำ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงต้องการให้การเปิดเผยที่สูงล้ำนี้ ทำให้เปาโลยกตัวเองขึ้นจนเกินไป จึงทรงยอมให้ซาตานทุบตีเขา โดยให้มีเสี้ยนหนามอยู่ในเนื้อหนังของเขา เกี่ยวกับเรื่องหนามนั้น เปาโลวิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงสามครั้ง เพื่อให้หนามหลุดออกไปจากเขา นี่หมายความว่า เขาวิงวอนต่อพระองค์ไปเรื่อยๆ จนพระองค์ตรัสกับเขา พระองค์ตรัสว่า พระคุณของเราเพียงพอสำหรับเจ้า เพราะฤทธิเดชของเรานั้นจะปรากฏอย่างครบสมบูรณ์ได้ในความอ่อนแอ เมื่อพระองค์ตรัสอะไรก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาอีกต่อไป สี่ เพื่อสง่าราศีของพระเจ้า ในโยฮันบทที่เก้า มีชายคนหนึ่งที่ตาบอดแต่กำเนิด เมื่อสาวกได้เห็นเขา จึงถามองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ใครได้กระทำบาปคนนี้ หรือบิดามารดาของเขา เขาจึงเกิดมาตาบอด พระองค์ตรัสตอบว่า ไม่ใช่คนนี้ หรือบิดามารดาของเขาได้กระทำบาป แต่เพื่อการงานของพระเจ้าจะได้ปรากฏในตัวคนนี้ เราเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นเราจึงต้องเชื่อในพระองค์ ถ้าท่านป่วยและได้พยายามรักษามาทุกวิถีทางแล้ว แต่ก็ยังรักษาไม่หาย ท่านไม่ต้องกังวล พระองค์จะประทานพระคุณที่เพียงพอให้ เมื่อเราป่วย ด้านหนึ่ง เราต้องดูแลสุขอนามัยของเรา และรักษาสภาพแวดล้อมของเราให้สะอาด แต่ในอีกด้านหนึ่ง เราต้องอธิษฐานต่อพระองค์อย่างจริงจัง เพื่อรับการฉายส่อง ตลอดจนรับสุขการหล่อเลี้ยง และพระคุณที่เพียงพอของพระองค์ ในเมื่อเรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เป็นประมุขเหนือทุกสิ่ง ดังนั้นเรายังต้องกลัวสิ่งใดอีก